ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอ ศรีเทพนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาคลังนอก ก็ เท้าความไป สักนิดหนึ่งผมเคยมาที่นี่แล้ว 2-3 ครั้งครับ ครั้งก่อนมาไม่มีคนเลย มีแต่ผมเดินอยู่คนเดียว กลับมาที่นี้ ที่มันแปลก คนเยอะก็เพราะว่า เมืองโบราณศรีเทพ ได้ รับการยกระดับเป็นเมืองมรดกโลก เป็นแหล่งที่7ของไทยด้วยนะครับ เป็น แห่งที่4ทางวัฒนธรรมด้วย ครับ เนี่ยเขาคลังนอกอ่ะ ที่จริงก็อยู่คนละที่กับเขาคลังในครับ เพราะว่า อยู่นะครับ เขาบอกว่ามันเหมือนจะเป็นพีระมิดมันไม่ใช่หรอกครับ มันก็เป็นเจดีย์สร้างขึ้นมา ก็มีพี่คนหนึ่งเขาไป คอมเมนต์ในคลิปเขาก็บอกให้ความรู้นิดหน่อยครับ ผมก็บอกว่าตอนนั้นเหมือนกับว่าเป็นคลังที่เก็บอาวุธ ก็อันนี้เป็นทางศาสนาก็น่าจะ เก็บสะสมเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาอะไรไว้ข้างล่าง การเวลาผ่านมาก็ทำให้มันพังลงมา ก็ดูการสร้าง ถ้าบอกสมัยธราวดีนี้ก่อนนครวัดนครธมนะครับ ถ้า ไล่ตามประวัติศาสตร์ไกลๆก็จะเหมือน ว่าเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองมาก่อนขอม ก่อนที่ขอม จะเข้ามาตี เหมือนกับว่า ก็ ทำให้อาณาจักรศรีเทพ เสื่อมสลายมา ประมาณนั้นคนสมัยก่อนนั้นก็ คือ หนีสงครามเหรอครับ ก็บอกว่าห้ามขึ้นโบราณสถาน ทางโน้นก็มี สิ้นเปิดหมวกครับ นี่ความต่างสมัยที่ผมมาครับ ตอนนี้คนเต็มไปหมดเลยครับที่จอดรถก็แทบไม่มีเหมือนกัน นี่ครับ
จากการมา
ก็ ที่จริงเขาไม่มาครั้งแรกนู้นผมเคยขึ้นนะครับเขาไม่ให้ได้ห้ามตอนนั้น ตอนนี้เขาห้ามแล้ว ตอนนี้ก็มีการเช่าชุด โบราณ มาถ่ายรูปเวดดิ้งกันนะครับ ชุดเช่า เดี๋ยวผมจะให้ดู คนก็อาจจะดูหลายๆคลิปนะครับ ถ้าถามว่าอิฐหินอย่างที่เห็นนี่ก็คือ เนี่ย <coughs> สมัยนั้นทำ อิฐมอญเนี่ยใช้เป็นแล้วอะ กับคำถาม เมื่อก่อนผมสงสัยว่า แล้วเขาเอาอะไรยาแนว ผมเข้าใจว่านี่ไม่มียาแนว แต่อิฐที่มัน จับกันอยู่ก็คงจากการเผามั้งครับ ดูคนตอนนี้ กับตอนโน้นความต่าง อันนี้มุมทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ทุกจุดก็คือโบราณสถาน ก็จินนาบริเวณกว้างอยู่เหมือนกัน นี่คือฐานรากข้างล่าง อันนี้ก็ จะให้ชม รอบๆอันนี้มีแค่ส่วนเขาข้างนอกนะครับ มีคนมา ถ่ายรูป ก็ ครับ จะเหมือน บอกว่าขอมเหมือนกัน <laughs> ที่จริงก็ไม่น่าใช่ฮะ แสดงว่าที่นี่เมื่อคืนมีฝนตกนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมาที่ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นความจริงผมว่ามีอีกเยอะ แต่ก็อาจจะเห็นผ่านสื่อทาง YouTube Facebook ก็พอสมควร ก็ดูในมุมมองของแต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกัน เนี่ย นี่คือเขาคลังนอกอุ๊ย เขาคลังนอกครับ เขาคลังนอกอันนี้ เดี๋ยวจะมีเขาคลังในที่ ตัวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอยู่นะครับ อันนี้อีกส่วนหนึ่ง ก็ไม่ใหญ่จุดนี้ โบราณสถานจะน้อยกว่าศรีเทพ อันนี้ก็ร่องรอย การพัง ดูนะครับ ก็เมื่อก่อนก็คงจะเป็นแบบมณฑปฐานเจดีย์ขนาดใหญ่ครับก็ส่วนโน้นได้ พังลงมา ข้างล่างเป็นหินศิลาแลงข้างบนก็เป็นอิฐมอญ ก็มีคนมาให้ความรู้ตอนที่ผมถ่ายไปที่แรกเขาก็บอกว่าที่ยาแนวระหว่างก้อนอิฐแต่ละก้อน น่าจะเป็นยางไม้ เดี๋ยวผมจะให้ดูร้านค้านิดหนึ่งครับ ก่อนที่ จะออก นะเมื่อก่อนไม่มีร้านค้าผมมามีผมคนเดียวจริงๆแล้วก็ เข้ามาจอดรถข้างในได้สบาย
เด็กน้อยมันไปไหนนะวะจะให้มันถ่ายรูปให้เนี่ย
เป็นร้านค้าที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในส่วนที่เขาคลังนอกนะครับตรงนี้ ร้านค้าขึ้นมาเต็มเลย ตรงนี้ไม่ได้เสียบัตรผ่านประตูนะครับ จะไปเสียที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ร้านค้าที่งอกมาก็เยอะพอสมควร มันก็เป็นร้านเช่าชุด มีรถกาแฟจอด ผม ก็คงจะไม่เดิน อ้อมไปไกล ก็มีรถสุขาเคลื่อนที่มาบริการไว้ ข้างในก็มีร้านค้าขาย
จ๊ะเอ๋ยังอยู่นึกว่าไปกันแล้ว
เริ่มเยอะ อันนี้เป็นอีกทางด้านทิศเหนือ ทิศตะวันออกครับ ของเขาคลังนอก สำหรับประวัติเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะผมก็ ไม่แน่ใจ ฝนก็ยังตกอยู่ครับยังไม่หยุด
ออมยง
อันนี้มาติดใหม่เมื่อก่อนไม่ใช่ภาพอย่างนี้
ทำอะไรครับ
ในปีงบประมาณพ.ศ. 2556 ประวัติศาสตร์ศรีเทพกรมศิลปากรได้ดำเนิน คดี โบราณสถานเขาคลังนอกซึ่ง ตั้งอยู่นอกเมืองโบราณศรีเทพทางด้านทิศเหนือมีลักษณะเป็น เนินที่ดินขนาดใหญ่ครับ เทินหิน และ สี่เหลี่ยมจึงพื้นที่โบราณ ขุดค้นหลุมตรวจสอบความยาวหน้ากว้าง ยาว จากกลางขึ้นบนนะ อันนี้ก็คือ อันนี้เขามาติดใหม่นะครับเมื่อก่อนไม่ได้เป็นภาพอย่างนี้ให้นะ โบราณสถานเขาข้างนอกก่อน ดำเนินการขุดค้นทางคดีมันก็เป็นเนินแบบนี้ครับ แล้วต่อมา ฐานทางด้านทิศเหนือขุดแต่งอันนี้ขุดแต่งเสร็จครับ แล้วนี่การขุดหลุมตรวจความยาว ของ ฐานของเจดีย์เนี่ยมันเป็นกองดินแบบนี้ที่มันพังลงมา ทับถมด้านบนสุดนะครับ นี่เอามาพบพระพุทธรูปทรายทางด้านทิศตะวันตกของเจดีย์ประธานเจดีย์นี่คือเป็นของแบบสมัย ธราวดี สมัยของขอมเลย หลุมตรวจขุดค้นครับ อันนี้ก็เป็นสภาพอย่างนี้ตอนที่บูรณะ อันนี้ก็ตอนกำลังบูรณะก็คือเป็นอย่างนี้ ก็สรุปแล้วที่เรียงขึ้นมาใหม่กรมศิลปากรบูรณะขึ้นมาใหม่ตามรูปแบบ เดิมครับ ก็ผมเคยมาตรงนี้แล้ว3 ครั้งครับมา2 ครั้งแรกไม่มีคนเลย ไม่มีร้านค้าเลย ผมก็เที่ยวคนเดียว เลย ตอนนี้เขา ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกคนก็เลยมาเยอะครับ ดู เต็ม ผมเข้าใจว่าศรีเทพน่าจะเยอะกว่านี้เยอะนะฮะ นี่เป็นทางด้านทิศ ตะวันออกครับ ของโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ ของศรีเทพอันนี้แค่เขาข้างนอกนะครับ เดี๋ยวไปดู ศรีเทพจะอลังการกว่านี้ อันนี้ครับให้ดู แต่ละที่เขาติดไว้ ก็เป็นโบราณสถานทั้งนั้น ก็เมื่อก่อนเป็นกองดินครับเขาบูรณะขึ้นมาใหม่ สมัยก่อน นะให้ดู จะดูบรรยากาศของคนนะครับที่มา ดูครับ คนมาเที่ยว มีการเช่าชุดไทยโบราณเที่ยวนะฮะ รถก็ไม่มีที่จะจอดเดี๋ยวผมจะพาเดินรอบเท่านั้นครับ ที่เห็นกองหินอิฐหินที่วางข้างล่างนี้ก็คือ เป็นซาก ตั้งแต่ โบราณ นะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหลี่ยมมุมทางนี้ว่า เป็นยังไง มุม อันนี้ก็เป็นรอบๆของบริเวณเขาคลังนอกครับ มีที่จอดรถของเอกชนแล้วนะครับ20 บาท ข้างใน นะครับ ทางนี้ทางด้านหลังไกลมาหน่อย อันนี้เป็นทางด้านทิศตะวันออกครับ พอตอนมานี่ยามค่ำแล้ว ความต่างครับ การได้ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลก คนก็มาเยอะ นะครับ นี่ก็เป็นทางด้าน ทางขึ้นน่าจะเป็นทางด้านทิศเหนือครับ แล้วก็ติดป้ายห้ามขึ้นชัดเจนเนี่ย เมื่อก่อนสมัยไม่มีคนผมเคยเดินขึ้นนะครับถึงกรงเหล็กก็ไม่ได้เดินขึ้นอีกเลย จากกองดินที่พังมาเขาก็บูรณะเป็นรูปเป็นร่างได้ ก็ ให้ดูครับ เขาคลังนอกครับ ที่ อำเภอศรีเทพครับพระปรางเก่าอำเภอศรีเทพครับเขาคลังนอก เขาคลังนอกครับโบราณสถานหมายเลข7ของไทยครับ ทางประวัติศาสตร์ครับ เป็นแห่งที่4ครับ นะครับ เป็นมรดกโลก ใหม่สดสดร้อนๆของไทย คนก็มาเที่ยวเยอะเลยตอนนี้ รอบๆบริเวณรถก็เต็มหมด ก็ดูบรรยากาศ <laughs> เมื่อก่อนผมแทบไม่กล้าเดินมาทางนี้เลยกลัว มีคนเดียว มีคนก็คึกคัก รอบ ก็ก้อนอิฐที่เรียงขึ้นมาใหม่กรมศิลป์เขาได้บูรณะนะครับ ไม่ได้เป็นรูปร่างนี้แต่เขาก็จำลองเหมือนแบบของเก่าประมาณนั้น เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเขาเห็นเป็นกองหินกองดินนะครับ ที่เป็นกองที่มันหักพังถล่มลงมา ก็ผมไม่ ว่ามันไม่ใช่เพราะแผ่นดินไหวหรือเป็นเพราะว่าอะไร มันหนีภัยสงครามมันก็กลายเป็นเมืองร้างไปครับ ของที่มันนานไป เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เอาแค่ขวดแก้วครับ ผมก็ว่าน่าจะทนกว่าก้อนอิฐก้อนอะไรสมัยนี้ฮะ ครับ ขอให้ชม ส่วนเขาคลังนอก ก็สำหรับคนไม่เคยมามีโอกาสก็มาลองเที่ยวชมดูครับ ไม่มีโอกาสก็ชมคลิป ไปครับก็มีคนเอาไปลงไว้ใน YouTube ในสื่ออินเทอร์เน็ตเยอะแยะครับการ สื่อสารของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ ก็บางคนก็มืออาชีพ อย่างของรายการทีวีเขาก็แบบมืออาชีพเขาก็จะได้ความรู้ได้ความละเอียด ทุกง่อทุกแทรกแต่อย่างของผมก็ มาแบบนักท่องเที่ยวชาวบ้านธรรมดาก็เลย ไปแบบนี้แหละครับประวัติความเป็นมาก็ประมาณแค่นี้เอง ความรู้ ก็ จริงๆแล้วชื่อเขาจริงๆไม่น่าจะใช่เขาคลังนอกนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าชาวบ้านเขาเรียก เข้าใจว่าน่าจะเป็นคลังของอาวุธด้วยซ้ำ คลังทรัพย์สมบัติด้วยซ้ำอยู่ข้างในเขาก็เลยเรียกเขาคลังนอกครับ แล้วที่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพก็คล้ายๆกันเขาจะเรียกว่าเขาคลังในครับ ก็ดูด้วยกันนะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาผมก็รู้ได้เพียงเท่านี้ครับ รู้แต่ว่าเป็นเมืองเก่า สมัยธราวดีครับเคยเจริญมาก่อนนครวัดนครธม ถ้าดูตามลายประวัติศาสตร์เหมือนกับว่านครวัดนครธมก็ขยายอาณาเขตมาทีหลัง ก็ดังจะเห็นใน ประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัยครับรบกับขอมก็นั่นแหละครับ ทางนครวัดนครธม ก่อนที่จะได้เป็นอาณาจักรสุโขทัยไล่ขอมออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนั้น เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนไว้ให้ด้วยนะครับ